สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ งวดสุดท้ายของเดือนพยแล้วนะครับ วันพุธวันพุธเราเป็นยังไง เอาวันพุธนะครับวันพุธมี หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ชุดวันออกนะครับนี่ หนึ่งหก หกหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งออกชุดนี้นะครับ ห้า สี่หนึ่ง นี่อยู่นี่สองตัว นะครับแล้วก็นี่อ่า สูตรที่วางก็อ่าวันนี้มาคู่กัน นะครับเป็นเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองกันเอาเฉพาะพวกนี้นะครับแต่มาห้า ห้าเสียแทนนะครับก็ ถือว่าได้ตัวไฮไลท์ไปอีกนะครับอีกสัปดาห์ละครั้งอยู่นะครับช่วงนี้ มันเข้าไม่ไม่ไม่ต่องวดเท่าไรแต่ว่า หนึ่งสัปดาห์เท่าที่ลงมานี่ก็คือตัวไฮไลท์ไว้นะครับ อาจจะมีสองชุดสามชุดนี่แหละนะครับต่อต่อสัปต่อวัน นะครับมันก็เข้าเป็นตัวที่เน้นเด่นอยู่ให้ เอฟ ซี อยู่วันนี้นะครับก็ เน้นถูกให้ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี นะครับยินดีกับทุกท่านเลย ที่ ถูกกันแล้วนะครับเอา ถูกก็ใครจะเลี้ยงกาแฟอาจารย์ก็ตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับเอาก็ ให้เท่านี้แหละนะให้ดูเท่านี้แหละ นะครับถ้าโชคดี มีกระตังใช้จะเลี้ยงกาแฟก็เชิญหรือช่วยปากกาดินสอก็ว่ากันไปนะครับ ไปต่อวันศุกร์เลย วันศุกร์นะครับเอาสูตรเก่านี่แหละก่อนนะครับสูตรที่มันจับคู่ได้แล้วเห็นผล ก็ต้องเอาสูตรนั้นนะครับ พันร้อย พัน ร้อย แล้วก็หน่วย บวกอะไรบวกสี่ พันร้อยหน่วยบวกสี่นะครับอ่านี่สูตรมัน พันร้อยหน่วยบวกสี่นะครับ พันร้อยหน่วยบวกสี่ ได้ที่ห้า ห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกสี่ก็จะเป็นห้า ได้ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ตัวนี้เป็นห้า หก เจ็ดนะครับต่อไปอีกอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งเป็น หมื่นหมื่นหน่วยหน่วย หมื่นหมื่น หน่วยหน่วยไม่มีบวกอะไรนะครับ ได้เท่าไรหมื่นหมื่นก็คือศูนย์ศูนย์หน่วยหน่วยก็คือหนึ่งเป็นสอง ก็จะเป็นสอง ไม่ได้เดินหน้านะครับถอยหลังหกห้าสี่ ก็ต้องเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ อ้าว ได้แล้วก็จับคู่เลยจับคู่วัดว่ากันไปเลยนะครับ มันจะมาเดินต่อให้เราไหมนะครับก็จะเป็นห้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เป็นไปกลับนะครับเป็นไปกลับ เป็นไปกลับอ่าตัวนี้เป็นไปกลับบนล่าง เอาสูตรตัด สูตรนี้แล้วเอาสูตรตัดมา สูตรตัดสูตรตัด อันนี้ห้าตัวนี้จะเก่าหนึ่ง อันเก่า แล้วก็หก เป็นสูตรที่นี้หกห้า หกห้าสี่ ห้าหกเจ็ด ที่เอาตัวตัด เอาตัวกลางมาตัดแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ มันได้ศูนย์หนึ่งสองตัวเดิมตัวนี้เอาแปดเก้าศูนย์มาตัด ตัดชุดที่หนึ่งนะครับก็ แปดเก้าศูนย์ ตัดได้อะไรตัดได้ศูนย์ ถ้าเอาศูนย์มาตัดเอาสูตรนี้มาตัดในชนนี้ มันก็ได้แค่ศูนย์นี่แหละนะครับมันก็ได้แค่ศูนย์ อีกสูตรหนึ่งที่งวดก่อนเอามาตัดนะครับ ที่งวดก่อนเอามาตัดนี่ เปลี่ยนชุดนี้ ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งวันนี้ได้สองสามสี่ วันนี้ได้สองสามสี่มีไหมมีสอง ตัวนี้มีสอง ตัวนี้มีสอง มันจะมาไหม เอามีห้าศูนย์ห้าสองหกศูนย์หกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองหกชุด ถ้าเอาชุดนี้มาตัดนะ ทีนี้ยังมีอีกไหมตัวมาตัด ตัวสูตรเก่า ที่งวดก่อนมันหลุดงวดที่ผ่านมามันก็มานะครับที่วางไว้ตรงนี้ตัวนี้มาแล้วนะครับนี่ ก็เป็น ห้าห้าหนึ่งสี่อ่าสี่สูตรนี้มาทั้งสี่ครบทั้งสี่สูตรครบทั้งสี่ตัว ห้าห้า อันนี้มีสี่ด้วยจับนี้ก็ได้จับนี้ก็ได้ ผมเอาตัวนี้วงไว้เก้าศูนย์หนึ่ง วันนี้สองสามสี่ วันนี้ได้สองสามสี่นะครับ สูตรนี้ได้สองสามสี่อ้าวจะวางไว้ตรงไหนให้ เอฟ ซี เอาสูตรนี้ให้เป็นสองสามสี่ อีกแนวหนึ่งนะอีกแนวหนึ่งน่าจะเป็นแนวอีกแนวหนึ่งด้วยตัวนี้ สอง สาม สี่ ตัวสอง สาม สี่นี่ สูตร ผมทำไว้กี่สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรห้า หก เจ็ด หก เจ็ดสูตรนี้มี สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ชนกันอยู่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สี่ หกอ่าสี่สูตรนะครับมีสอง สี่ ฉะนั้นสองกับสี่เด่น ถ้าเอาชนนี้ด้วยก็สี่เด่นที่สุด นะครับเป็นว่าสองกับสี่ ถ้าอยู่นี้มันไม่มีสี่ นะครับไม่มีสี่แต่มีสอง ฉะนั้นอยู่ตรงนี้ก็คือสองจะเด่นกว่าศูนย์ สองจะเด่นกว่าศูนย์ วันนี้จะไฮไลท์ที่สองนะครับ จะมีสอง ห้า ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง ตัวไฮไลท์นะครับ จะหัวไฮไลท์ มันจะมีอะไรอีกไหม ห้า หก เจ็ดตัวไหนจะมาดีกว่ากัน อ่า ถ้ากลุ่มนี้จะมีห้า ถ้าตัวนี้มี ห้า หก เจ็ดมันก็มีทุกตัวสูตรเดียวกันไหมพันนี่ ห้า หก เจ็ด คนละสูตรนะครับพัน เป็นสูตรพันพันก็คือห้า ห้า หก เจ็ดมันก็ชนนี้ ชนสามตัว ถ้าสามตัวเด่น หก สูตรนี้พันพันสองได้สี่ สอง สี่ หก หกก็เด่นกว่า หกก็มาห้ากับหกอ่าแสดงว่าห้ากับหก มีตัวชนนะครับก็คือ ชุดนี้ ห้ากับหก หกมีตัวชนมากกว่าห้านะห้า สอง หก สอง ตัวชนก็คือห้ากับหกนะครับมีตัวชนมีมีชนมีชน ห้ากับหกเนี่ยมีชน ห้ากับหก อีกแนวหนึ่ง ถ้าห้ากับหกไม่มาถ้าเป็นสามตัวมันจะมีห้าเก้าศูนย์อ่ะห้ามาแล้วห้ามีแล้ว เอาห้าเอาห้ากับหก ใส่ ถ้าเป็นหกก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งคือเก้ากับศูนย์เอามาใส่อีกสูตรหนึ่งนะ มีเก้ากับศูนย์ มันศูนย์เราก็อยู่ฝั่งนี้แล้ว หรือมันจะอยู่ถ้าสามตัวมันจะมีศูนย์มีสองไหมฝั่งหนึ่งมีศูนย์กับสองอาจจะเป็นไปได้ เหมือนกับเมื่อที่ผ่านมาอยู่สูตรนี้สองตัว นะครับศูนย์กับสอง ศูนย์กับสองแต่มันจะอยู่ยังไง ศูนย์กับสองแล้วเอาไปใส่ ถ้านี้มีสองแล้วเอาศูนย์ไปใส่อีกห้า สอง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ นี่เอาไปใส่อีกตัวหนึ่ง นะครับเอาศูนย์มาใส่ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นสามตัว อ่ากลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้ ก็คงจะ อ่าหรือจะจับคู่ในตัวเองสอง สาม สี่ได้ไหมก็จะเป็นสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หรือ กันไว้อีกตัวหนึ่ง กันไว้ตัวหนึ่งควรจะกันเป็นห้า สี่ ห้า สี่ สาม สี่ไหม ห้า สี่ สาม สี่นี่ มีห้า ห้า สี่ สาม สี่ เพราะว่าสูตรสอง สาม สี่สูตรนี้นี่มันมี มันมีสามสูตรนะครับชนกันสามสูตรเลยตัวนี้สูตรนี้ สำคัญนะชนกันสามสูตร ชนสามสูตรเลยนะครับทั้งสามตัว ได้สามตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็ถ้าจับตัวนี้มันชนที่สองก็ผมจะเน้นสองนะครับตัวนี้เน้นสอง เพียงว่าเน้นตามนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปนี้ก็คงจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ